สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายน 2563 มาดูไพ่พลังงานของคุณเลยค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีพฤกรกฎสิ ไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ กรกฎ7ถ้วย7ถ้วยตอนนี้ความคิด ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเต็มหัวไปหมดเลยค่ะไม่รู้ถูกหรือผิด เนี่ย ไม่รู้มันเป็นเรื่องถูกหรือผิดเต็มหัวไปหมดเลย นะคะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะไปทางไหนไปยังไงดีแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานะอะไรอยู่ใน status อะไร นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันบ้างชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะคุณเจออะไรกันมาบ้าง เป็นความสัมพันธ์ที่พุ่งชนเข้ามาหาคุณแบบความรู้สึกดีๆเลยค่ะเป็นความรู้สึกดีๆเข้ามาเลยค่ะคนเก่าก็กลับมาวนเวียนในชีวิตในกรณีบางท่านบางคนอยู่ๆก็กลับมาสร้างความสัมพันธ์ดีๆที่เกิดขึ้นแต่เหมือนกับว่าสุดท้ายดีปลายแผ่วไพ่เดอะฟูล นะ ดีแต่ตอนหลังปลายแผ่วแบบอ้าวไม่มีให้ความสำคัญกับฉันซะงั้นตอนแรกมาซะดีเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ The Empress นะคะ แล้วก็3เหรียญ8ถ้วยนั่นไงล่ะ มาถึงก็โถ เป็นความรู้สึกดีๆ ให้กับเรานะคะทำให้เราแบบสามารถมองเห็นอนาคตอะไรกับเขาได้เลยนะคะคิงถือถ้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่สิ่งที่เรียกว่ามองดู มองดูเท่านั้นมองดูเห็นไหมมองดู3เหรียญ แค่นั้นเองนะคะ อ่ะนะคะ กรกฎนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะเคยดีเลยอ่ะนะคะเป็นความสุขเลยนะคะ The Empress นะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมาคุยดีกับเราแต่สุดท้ายเหมือนปล่อยเราลอยแพเนาะปล่อยเราลอยแพแล้วดีๆขึ้นขึ้นลงลงนะคะไพ่บอกว่าพลังงานเนี่ยเหมือนคุณเริ่มหันหลังให้กับมันแล้ว8ถ้วย นะคะเริ่มหันหลังให้กับมันแล้วนะคะ มันมีเรื่องของอิทธิพลของเพื่อนฝูงของคนที่เขารู้เรื่องระหว่างคุณกับคนเนี้ยด้วย มีใครมาเตือนมาบอกหรืออะไรหลายคนว่าเฮ้ยใช่เหรอดีเหรอดูให้ดีนะนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า อะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกชาราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่เดอะซัน กับ3ถ้วย5ถ้วยสิ5ถ้วย กับไพ่เดอะซันเอ๊ะมันคอนทราสต์กันอยู่นะ อ๋อ เหมือนคุณกำลังโยนหินถามทางกับความสัมพันธ์นี้อยู่ถูกไหม คุณกำลังโยนหินถามทางกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนแป้งมองว่าคุณยังรับไหวอยู่นะไพ่เดอะซันออกมาเนี่ย นะคะ เนี่ยคุณยังรับไหวกับมันอยู่นะคะ มีแสงสว่างมาสองทางเหมือนกับมีคนมาคอยช่วยประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขามีเรื่องของคนนู้นคนนี้เข้ามาเป็นแบบเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกับเขายังแบบ เขายังอยู่กับคุณนะคะ แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันก็ทำให้คุณลืมไม่ลงเหมือนกันเห็นไหมมองดูถ้วยที่ล้ม มันทำให้คุณลืมไม่ลงเหมือนกัน นะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณ คุณกำลังเหมือนโยนหินถามทางกับความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าจะเอายังไงแบบไหนกับคนคนนี้ดี นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The Tower เห็นไหมเขาตั้งใจจะเข้ามาหาคุณ เขาตั้งใจที่จะกลับมาหาคุณ เขาตั้งใจที่จะ สร้างสถานการณ์อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ สถานการณ์ตรงนี้มีโอกาสที่เป็นรักซ้อนอีกแล้วนะคะ เนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะ บางคนเขามีปัญหากับคนใกล้ตัวคุณหรือเปล่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เจ้าหนุ่มเจ้านาย หรือใครใดๆก็แล้วแต่เขามีปัญหากับคนเหล่านั้น คนใกล้ชิดสนิทของคุณอยู่ ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันค่ะ เสี่ยงเหมือนกัน คุกกี้เสี่ยงทายเหมือนกัน <laughs> เขาเองก็มองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวเขาเองมองตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็ มองคุณ ต่อมา เหมือนเขามองตัวเองเป็นที่ตั้งว่าโอเค ผมพร้อม ฉันพร้อมแค่ไหนกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะมามองคุณว่าโอเค คุณไปกับเขาได้ไหม ยังไง แบบไหนดี นะคะ เป็นขั้นเป็นตอน แต่ตอนนี้เขาก็ปิดหูปิดตาตัวเองอยู่เหมือนกัน ยังอยากจะเป็นคุกกี้เสี่ยงทายนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ถูกไหม นะคะ เป็นภาวะที่แบบ เขาก็รู้ตัวว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีสองคน นะคะ แต่ดูแล้วเขาน่าจะยัง อยากจะจับปลาสองมืออยู่ป่ะ นะ ใช่เลย King of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญเป็นราชาถือเหรียญที่ประวัติเขาคือเหมือนมีความโลภอยู่หน่อยๆนะคะ แต่เขามีความมั่นคงในรักนะ ถ้าจะรักก็รักเลยนะคะ เพราะเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของธาตุดินที่มีความมั่นคง นะคะ อ่ะ เนี่ยนะ แต่นี้ก็เป็นเรื่องทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ สามถ้วยค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ และ The Magician 6 6ไม้เท้า10ดาบโอ้ my god และ2ถ้วยโอ้ความสัมพันธ์เป็นคลื่นเป็นเวฟ อ่ะเดี๋ยวรอฟัง อย่างแรกค่ะพวกคุณจะมี เอางี้แล้วกันเขาคนนี้จะสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่าง นะคะเป็นสถานการณ์ดีๆที่ทำให้คุณลืม เรื่องทุกข์ลืมเรื่องที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ นะคะ The Magician เลยเห็นไหม The Magician คนเก่งมีทุกอย่าง ในความสัมพันธ์ตรงนี้เขามีทุกอย่างเขามีสมองเขามีทักษะในการที่จะโน้มน้าวจิตใจของใคร The Magician เนี่ยตัวแทนดาวพุธเลยแหละเป็นการทูตที่ดีนะคะ เขาจะมีการ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะในหลายๆเรื่องหลายๆด้าน นะคะเข้าใจในตัวคุณจะมีภาวะที่เกิดที่แบบมีความน่ารักให้กับคุณแต่มันเป็นเหมือนบางครั้งบางทีนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณเองรู้อยู่แก่ใจแหละว่าสถานการณ์นี้มันเป็นยังไง มันเจ็บแค่ไหนกับการที่เขาทำคุณเจ็บนะคะแล้วก็หนีไปจากไป ก่อนหน้านี้คุณจำไว้หมดคุณจำได้หมด เนี่ย10ดาบ คุณจำได้หมดนะคะแต่บอกเลยสถานการณ์เนี้ยยังไงเขาก็เนี่ยนะชนแก้วนะคะสู่ Two of Cup เขาจะเข้าใจคุณนะคะเขาจะอยู่ข้างๆคุณ นะคะมันเป็นดวงที่แบบว่าเขารักคุณเขาจะแบบเขาจะเข้าใจคุณเขาจะอยู่ข้างๆคุณเขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่แบบผมหรือฉันอยู่ข้างเธอจะอยู่ข้างคุณ นะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันจบที่9เหรียญ เขามีวิธีการที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขแฮปปี้แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ผูกมัด ได้ เห็นไหม นะคะ อ่ะ การงานหนึ่งใบชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ อาจจะมีการเปย์ของกำนันเล็กๆน้อยๆให้คุณด้วยนะ <laughs> อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะ อ่ะ ควิน การงานของคุณค่ะตอนนี้คุณจะโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของงานที่ทำสื่อ คุณจะโดดเด่นมากการโฆษณาทำสื่อหรืออะไรใดๆนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้มันจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะถามหางานได้ไหมได้ค่ะคุณจะได้งานด้วย นะคะคุณจะได้งานจากทักษะของคุณฝีมือของคุณความสามารถของคุณนั่นแหละ เป็นงานที่คุณถนัดนะคะอ่ะ การเงินค่ะ หนี้เยอะรายจ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคน มา ช่วยเหลือมีโชคแบบฟลุกๆมีโชคเรื่องเงินแบบฟลุกๆนะคะ มีโชคเรื่องเงินแบบฟลุกๆนะไพ่สี่เหรียญเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถือถ้วยมาละเนี่ยมีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆเรื่องเงินได้นะคะ แต่เด็กถือดาบเนี่ยให้ระวังเรื่อง เงินหายเหมือนกันนะ หรือของหายทรัพย์สินหายเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือไพ่อาจจะบอกคุณว่าอะไรที่มันหายก็ให้หายไป นะคะ ดูในสิ่งที่มันยังอยู่ดีกว่านะ อ่ะประมาณนี้นะคะทีนี้มาดู ขยายเพิ่มเติมกับคนโสดคนคุยและคนมีคู่และคำแนะนำค่ะ คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ Be strong และแปดดาบชัดเจนมากว่าคุณไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครและคนใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่มีใครที่จะจริงใจและจริงจังและชัดเจนกับคุณได้แต่ดูแล้วแปดดาบเป็นภาวะที่คุณล้อมตัวเองเอาไว้กับดาบไม่ต้องการเริ่มต้นใหม่กับใครตอนนี้ฉัน สับสนฉันเจ็บฉันมีเรื่องเยอะแยะมากมายฉันเหนื่อยฉันเข็ดนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ในเมื่อปัญหามันเยอะ ในเมื่อปัญหามันเยอะ นะคะปัญหามันเยอะมากเห็นไหม1 2 3 4 5นะคะ5ดาบปัญหามันเยอะจนประสาทเสียเลย นะคะ ปล่อยไป อย่าเพิ่งไปมองปล่อยก่อน <laughs> ปล่อยก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้คุณสมหวังในช่วงนี้ในช่วงนี้เน้นในช่วงนี้นะ ปล่อยความทุกข์ไปก่อนปล่อยไป นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะของ คนมีคู่Dying Love ที่ออกมาหลายอันมากนะคะสามดาบระวังเรื่องปากเสียงนะระวังมีปัญหากับเรื่องปากเสียงนะคะแล้วก็เรื่องคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจกันนะคะมีภาวะรักสามเศร้าด้วยป่ะในบางคนบางท่าน นะคะในบางกรณี กรกฎบางท่านตั้งครรภ์อยู่ป่ะเนี่ย นะคะอย่าไปเครียดนะคุณแม่ นะคะอย่าเครียดอย่าท้อนะคะใจเย็นๆนะคะ ให้คุณแบบ ผ่อนคลาย เป็นสิ่งเดียวที่คุณต้องผ่อนคลายให้ได้ในช่วงนี้นะคะ จงมองเห็นความสุขถ้าคุณมีใบทะเบียนสมรสคุณต้องกอดมันไว้แน่นๆก่อน นะคะ เรามีสิ่งนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกอย่างที่คุณตัดสินใจนะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครสนใจดูส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะและแอดกดมาได้เลยนะคะถ้าแอดไลน์ไม่เจอ โชคดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ